วัดหินหมากเป้ง ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย พุทธสถานศักดิ์สิทธิ์ แหล่งปฏิบัติธรรมแห่งลุ่มน้ำโขง คืออนุสรณ์สถานวิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่เทศ เทศรังสี พระอริยะแห่งลุ่มน้ำโขง ผู้เปี่ยมด้วยญาณตบะอันแก่กล้า และมหาบารมีแห่งธรรมะ เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั้งไทยลาว หลวงปู่เทศเทศรังสี เป็นศิษย์สายวิปัสสนากรรมฐานของพระอาจารย์เสากันตะสีโล และพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต สองพระอาจารย์ใหญ่แห่งพระธุดงค์กรรมฐาน หินหมากเป้ง หินศักดิ์สิทธิ์สามก้อน อันเป็นที่มาและความหมายของชื่อวัดแห่งนี้ หลวงปู่เทศได้กล่าวถึงหินหมากเป้งเอาไว้ว่า หินหมากเป้งเป็นชื่อหินสามก้อน ซึ่งตั้งเรียงรายกันอยู่ท่าน้ำริมฝั่งโขงภายในบริเวณวัด มีรูปลักษณะคล้ายลูกตุ้มช่างทองคำสมัยเก่า คำว่าลูกตุ้มช่าง ชาวบ้านแถบนี้เรียกว่าเต็ง หรือเป้งย้อย หรือหมากเป้ง คนแก่คนเฒ่าบอกเล่าสืบต่อกันมาว่า หินหมากเป้งก้อนที่อยู่เหนือน้ำเป็นของหลวงพระบาง หินหมากเป้งก้อนกลางเป็นของบางกอกหรือกรุงเทพ และหินหมากเป้งก้อนใต้เป็นของเวียงจันทร์ ต่อไปในการข้างหน้า กษัตริย์ทั้งสามนครจะมาสร้างหินหมากเป้งบริเวณนี้ให้เจริญรุ่งเรือง ความดังกล่าวคงเป็นผู้มีญาณพิเศษพยากรณ์ไว้เป็นแน่ จากสภาพป่าดงดิบเมื่อการก่อน บัดนี้อาณาบริเวณหินศักดิ์สิทธิ์สามก้อน กลับเจริญรุ่งเรือง กลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดังที่ปรากฏ ภายหลังจากหลวงปู่เทศเทศรังสีมรณภาพ คณะศิษย์ได้พร้อมใจกันสร้างหุ่นขี้ผึ้งรูปเหมือนหลวงปู่เทศขึ้น และอัญเชิญพระอัฐิธาตุของหลวงปู่เทศบรรจุมณฑปแก้วครอบไว้ เพื่อเป็นตัวแทนของดวงประทีปแห่งลุ่มน้ำโขง พระธรรมคำสอนและวัดปฏิบัติของหลวงปู่เทศ ให้พุทธศาสนิกชนทั้งใกล้ไกลที่ได้มาเที่ยวชมวัดหินหมากเป้งได้ศึกษาและปฏิบัติ อาณาบริเวณวัดหินหมากเป้งและลุ่มน้ำโขงแถบนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แม้เมื่อครั้งอดีตคนเฒ่าคนแก่บอกว่าบริเวณวัดหินหมากเป้งเป็นดินแดนเถื่อน ดินแดนอาถรรพ์ที่ไม่ค่อยจะมีใครกล้าย่างกรายเข้ามาใกล้ ชีวิตคนชีวิตสัตว์ป่าได้เคยสังเวยให้กับกระแสน้ำโขงเชี่ยวกรากบริเวณนี้มานับศพไม่ถ้วนแล้ว ในวันถ่ายทำสารคดีเรื่องนี้เป็นช่วงเดือนกันยายน ทีมงานได้นำกล้องลงเรือเพื่อจะข้ามโขงไปบันทึกภาพวัดหินหมากเป้งอีกมุมหนึ่ง จากวัดถ้ำพระนางฝั่งประเทศลาว และบันทึกภาพก้อนหินหมากเป้งใกล้ๆ ขณะถ่ายทำบนเรือก็ปรากฏว่าแม่น้ำโขงในช่วงนั้นตีฟองเป็นคลื่นประหลาดขนาดใหญ่ พัดซัดเรือหางยาวของทีมงานอย่างไม่ทราบสาเหตุถึงที่มาของคลื่นประหลาดนั้น ทีมงานได้พยายามวิทน้ำออกจากลำเรือและรีบเบนหัวเรือเข้าหาฝั่งทันทีณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มักมีเรื่องราวกล่าวขานถึงสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์เกี่ยวกับเหล่ากายทิพย์เทวดาพญานาคกับพระอริยสงฆ์ซึ่งเรามักจะเคยได้ยินอยู่เสมอๆทั้งจากการบอกเล่าไว้ของพระอริยสงฆ์เองและจากศิษยานุศิษย์นำมาบอกเล่าต่อๆกันว่า พระอริยสงฆ์ท่านสามารถติดต่อกับเหล่าเทพเทวดาพญานาคทั้งหลายได้ด้วยญาณวิเศษ และบรรดาเทพเทวดาพญานาคเหล่านั้นต่างก็เข้ามาคอยรับฟังธรรมะจากพวกท่านอยู่เสมอ หลวงปู่เทศเคยบอกเล่าแก่ศิษยานุศิษย์ฟังว่า เบื้องล่างแผ่นดินของจังหวัดหนองคายเป็นเมืองบาดาล ภายใต้วัดหินหมากเป้งแห่งนี้ลึกลงไปจะเป็นถ้ำที่พักของเหล่าพญานาคซึ่งเป็นโพรงถ้ำใหญ่โตมหึมา เป็นโพรงถ้ำที่ทอดทะลุถึงวัดพระพุทธบาทคอแก้งใกล้ๆวัดหินหมากเป้ง อันเป็นรอยพระพุทธบาทองค์จริงอยู่ที่นั่น และโพรงถ้ำยังทอดทะลุไปโดยตลอดทั่วถึงกันทุกหนแห่งของอาณาบริเวณเมืองพญานาค ในวันดีคืนดีโดยเฉพาะวันพระ เหล่าพญานาคที่คอยพิทักษ์รักษาวัดหินหมากเป้งก็จะพากันขึ้นมาเฝ้าคอยรับฟังอรรถรสบทธรรมของหลวงปู่เทศเทศรังสีแถวแถวท่าน้ำบริเวณหินศักดิ์สิทธิ์3ก้อน ซึ่งหลวงปู่เทศเองก็ได้เทศนาโปรดพญานาคเหล่านั้นและท่านเองยังบอกเล่าว่าเคยลงไปพบพญานาคอยู่หลายครั้ง ที่วัดหินหมากเป้งแห่งนี้เคยมีบั้งไฟพญานาคปรากฏให้ได้เห็นในวันออกพรรษาซึ่งคนที่นี่เชื่อว่าเป็นดวงไฟที่พญานาคจุดขึ้นมาเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดหินหมากเป้ง หลังจากหลวงปู่เทศละสังขาร ในวันประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เทศ ได้บังเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น โดยมีงูเหลือมงูหลามขนาดใหญ่หลายตัวปรากฏกายให้ผู้ที่มาร่วมงานได้พบเห็นณบริเวณใกล้ๆกับลานประกอบพิธี บรรดาผู้พบเห็นต่างโจทย์ขานกันไปต่างๆนานาถึงงูลึกลับเหล่านั้นว่า อาจเป็นตัวแทนของพญานาคที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่ขึ้นมาร่วมประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนั้น พองานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เทศเสร็จสิ้นบรรดางูเหล่านั้นก็ไม่ปรากฏกายให้ผู้คนได้พบเห็นอีกเลย ตลอดลุ่มน้ำโขงหนองคายเวียง